เรามาดูนะจ๊ะ ข้าวเหนียวห่อสาหร่ายกับหมูทอดนิ่มๆ อร่อยมาก
200 เมตรชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนสุวินทวงศ์
เป็น feel เหมือนการกิน ข้าวปั้นญี่ปุ่น หอมมาก แล้วข้าวเหนียวเขานิ่มมาก เดี๋ยวจะลองกัดดูนะจ๊ะ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนสุวินทวงศ์แล้วใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนรามอินทรา
อร่อย นิ่ม อร่อย จะบอกว่าไม่ต้องมีหมูก็กินเพลินเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
อร่อยมากๆค่ะ แต่ ถ้ามีหมูด้วย ก็จะเพิ่ม ความอร่อยเข้าไปอีก นี่นะคะ หมู เขาต้องชิมก่อน
ทอดด้วยน้ำมันมะพร้าว
ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนรามอินทรา
นิ่ม นุ่ม ไม่เค็มมาก ไม่หวาน เขาที่สำคัญคือเขาทอดด้วย
ขับต่อไปบนถนนรามอินทราอีก 3 กิโลเมตร
น้ำมันออร์แกนิกก็คือน้ำมันมะพร้าว ยิ่งกินคู่กับ ตัวนี้ ข้าวเหนียว ห่อสาหร่าย สุดยอด ฟินเวอร์ สนใจไปหาทานกันนะจ๊ะ อยู่ตรงปั๊มไหนนะพ่อ
ชื่อร้านหมูขั้นเทพ
หมูหม้อขั้นเทพ ลอง search หาดูกันนะคะ